มีลูกค้าถามมานะครับสั่งสินค้า iFix ทำไมมีของบูด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับว่าทางบริษัท iFix เรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Blue Power เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการนะที่แรกเลยนะครับเราก็ขายมานานและยาวนานนะครับหลังจากนั้นเราก็ผลิตของแบรนด์ตัวเองนะครับของ iFix ขึ้นมานะครับของ Blue เนี่ยก็จะเป็นเน้นพวกอุปกรณ์หลากหลายนะครับแล้วก็มีหลายราคานะครับของ Blue นะครับแล้วของ Blue พิเศษก็คือนอกจากมีขายทางออนไลน์ทางบริษัท iFix แล้วก็ยังมีขายตามร้านมือถือทั่วไปอันนี้คือสินค้าเขาก็หลากหลายแล้วคุณภาพมาตรฐานอยู่แล้วนะครับที่ผมคัดมาจำหน่ายนะส่วน IFT ของ iFix ของเราเองเนี่ยนะครับก็เป็นสินค้าที่จับกลุ่มนะครับคุณภาพสูงนะครับแต่ราคาย่อมเยานะแล้วก็เน้นการตอบโจทย์การใช้งานให้ลูกค้าได้ใช้ประโยชน์จากสินค้าของ iFix ให้ได้หลากหลายเช่นสาย 4 in 1 เส้นสามารถไปชาร์จกับมือถือได้หลายๆแบบประมาณนี้นะครับเราก็จะออกแบบมาของ iFix นะครับที่สำคัญคือของ iFix เนี่ยจะมีจัดจำหน่ายแค่ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับสั่งซื้อตรงกับทางบริษัทได้เลยเจ้าของแบรนด์ได้เลยนะครับส่วน2ตัวนี้นะครับทาง iFix จำหน่ายบริการหลังการขายเหมือนกันทุกประการนะครับทั้งเปลี่ยนทั้งเคลมทั้งคืนการคืนก็คือภายใน90 วันใช้ไปเลยครับ90 วันแล้วไม่พอใจสามารถคืนกับทางบริษัท iFix ได้เลยนะครับการบริการหลังขายเราดูแลครบทั้ง2ตัวนี้นะครับมีปัญหาคุยกันได้นะครับและขอบคุณนะครับที่อุดหนุนและซื้อสินค้าจาก iFix นะครับ